ทำไมนะครับลดน้ำหนักทีไรก็กลับไปโยโย่ทุกทีนะครับสำหรับใครที่ลดน้ำหนักแล้วเคยเจอปัญหานี้ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับหรือใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่แล้วไม่อยากโยโย่เดี๋ยวหมอหนึ่งจะอธิบายให้ฟังว่าโยโย่เอฟเฟคเกิดจากอะไรมันคืออะไรนะครับและมีวิธีแก้ยังไงมีวิธีป้องกันยังไงที่จะไม่ให้คุณโยโย่เอฟเฟคนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับมาก็กลับมาในเรื่องของการลดน้ำหนักเนาะพอดีว่าเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วที่หมอหนึ่งลงคลิปไปนะครับเรื่องของเมนูอาหารนะว่าหน้าตาเมนูอาหารแบบไหนที่เรากินแล้วเนี่ยจะผอมแบบไหนที่กินแล้วไม่ผอมแล้วก็มีหลายๆคนมาคอมเมนต์นะครับนะว่าเอาสูตรหมอหนึ่งไปใช้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่โยโย่แล้วค่ะเฮ้ยมีคนคอมเมนต์แบบนี้หลายคนเลยแสดงว่าอะไรแสดงว่าตอนที่ลดน้ำหนักเองก่อนที่จะมาเจอหมอหนึ่งเนี่ยหลายคนติดปัญหาว่าลดแล้วโยโย่บางคนลดไปได้2กิโลเสร็จปั๊บอาทิตย์ถัดมา2กิโลที่ลดนั้นหายวับไปกับตาเลยเพราะอะไรเพราะว่ากลับมาน้ำหนักเท่าเดิมบางคนเนี่ยลดไปได้เยอะมากๆคือบางคนน้ำหนักตัวเยอะลดไป20กิโลเลยแต่ลดผิดวิธีและไม่ได้สร้างระบบเผาผลาญที่ดีค้างไว้ทำให้เวลาที่เรากลับไปใช้ชีวิตปกติน้ำหนัก20กิโลที่ลดเนี่ยมันกลับเติมกลับมาบางคนเด้งกลับไป30กิโลเลยอันนี้คือโยโย่เอฟเฟคนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรมีวิธีแก้ยังไงมีวิธีป้องกันยังไงสำคัญมากๆนะถ้าสมมุติว่าคุณรู้วิธีการหาเงินแต่คุณไม่รู้วิธีการเก็บเงินการที่คุณหาเงินมาทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์เลยถูกไหมสำหรับการลดน้ำหนักก็เช่นกันนะครับเนาะอ่ะคราวนี้ตามธรรมเนียมนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพื่อนๆที่เขาลดน้ำหนักได้แล้วเนี่ยนะเรามาเอากำลังใจกันก่อนนะครับอันนี้ในคลิปที่หมอหนึ่งลงไว้2วันที่แล้วก็มีเพื่อนๆที่ติดตามหมอหนึ่งมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วกดติดตามไว้เนี่ยเขาก็เอาเทคนิคของหมอหนึ่งไปใช้นะครับแล้วก็น้ำหนักลดได้นะคนนี้เนี่ยน้ำหนักลดจาก90เหลือ65คือลดไป25กิโลเลยนะโหถือว่าลดเยอะมากๆก็ปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะครับแล้วก็อยากให้คนที่ฟังเนี่ยบางคนบอกคุณหมอคะทำไมเอาเพื่อนๆที่ลดได้มาพูดบ่อยเลยนะครับอย่างที่หมอหนึ่งบอกนะคนเราจะลดน้ำหนักได้มันไม่ได้สำคัญที่ความรู้ต่อให้คุณฟังจนจบคลิปรู้ว่าวิธีที่จะไม่โยโย่คืออะไรแต่คุณไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำเพราะลึกๆคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้คุณก็เลยไม่ได้ลงมือทำมันจะไม่มีประโยชน์เลยไม่ว่าคุณจะฟังหมอหนึ่งกี่คลิปหรือฟังหมอกี่หมอมันก็จะไม่มีประโยชน์เลยเพราะฉะนั้นผมพยายามจะเอาตัวอย่างคนที่ลดน้ำหนักสำเร็จมาให้คุณเห็นเพื่อที่จะอยากให้คุณลงมือทำโอเคไหมความสำเร็จอย่างแรกก้าวแรกเลยคือณวันที่ลงมือทำมันอาจจะเปลี่ยนแปลงวันแรกๆไม่เยอะแต่สิ่งที่เปลี่ยนเยอะแน่ๆคือความมั่นใจ เนาะนะครับเพราะฉะนั้นคนนี้ลดไป25กิโลเลยนะครับจากเสมอตัวเป็นกำไรนะออกกำลังกายแค่วันละ10นาทีหมอหนึ่งเคยบอกแล้วว่าเทคนิคหมอหนึ่งเนี่ยออกกำลังกายไม่ต้องเยอะโดยเฉพาะคนที่น้ำหนักเริ่มต้นเยอะคุณแทบจะไม่ต้องออกกำลังกายหนักเลยเพราะอะไรเพราะคนน้ำหนักเริ่มต้นเยอะหรืออายุเยอะๆออกกำลังกายหนักไม่ไหวถูกไหมนะครับแล้วก็คนนี้เนี่ยเคยมีประวัติเป็นโรคทางเดินหายใจมาก่อนด้วยนะครับเหนื่อยง่ายมาก เจอปัญหาน้ำหนักนิ่งบ่อย ใครที่เจอปัญหาน้ำหนักนิ่งบ่อยแล้วแก้ผิดวิธีนะโยโย่เลยนะ แต่ตอนนี้เป็นไงผ่านมาได้ เริ่มกินได้มากขึ้นแต่น้ำหนักไม่ขึ้นแสดงว่าตอนนี้โยโย่ไหมไม่โยโย่แล้วแสดงว่าเตาเผาพลังงานใหญ่ขึ้นไหมคำตอบคือใช่โอเคไหมนะครับพอเตาเผาพลังงานเราใหญ่ขึ้นเราจะไม่โยโย่โอ้หมายความว่าอะไร key หลัก key หนึ่งที่จะทำให้คุณไม่โยโย่คือคุณต้องเข้าใจคำว่าระบบพลังงานที่แข็งแรงขึ้น เดี๋ยววันนี้ฟังจนจบหมอหนึ่งจะอธิบายฟังว่าระบบพลังงานที่แข็งแรงขึ้นเนี่ยเราสร้างยังไง และมีอะไรบ้างที่จะไปทำลายระบบเผาผลาญของคุณนะครับเนาะน่าสนใจมากนะครับส่วนอีกคนนึงเนี่ยลดไป10กิโลนะเอวลดไป6นิ้ว แค่ปรับอาหารแล้วก็ทำ IF ตามที่หมอหนึ่งเนี่ยพูดทุกวัน เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในบรรยากาศที่เหมาะสมกับการลดน้ำหนักนะเข้าไปฟังคลิปหมอหนึ่งมีเป็นร้อยคลิปเลยนะเข้าไปฟัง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 เพื่อให้อยู่ในบรรยากาศที่เหมาะสม เพราะรอบตัวคุณส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่คนที่ลดน้ำหนักหรอกถูกไหมกับจะเป็นคนที่เป็นศัตรูกับการลดน้ำหนักของคุณด้วยซ้ำเช่น กินชวนคุณไปกินอะไรที่มันไม่ดีกับการลดน้ำหนัก ชวนคุณไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ชวนคุณไปทำอะไรที่ทำให้ร่างกายมีความเครียดเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะอยู่ในบรรยากาศที่ดีได้หมอหนึ่งก็เลยทำคลิปออกมาเยอะๆเพื่อให้คุณเข้าไปฟัง แล้วก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่หมอหนึ่งทำกลุ่มลดน้ำหนัก VIP ขึ้นมา เพื่อรวมคนที่เขาอยากลดน้ำหนักมาอยู่กลุ่มเดียวกันเยอะๆ แล้วก็จะได้บรรยากาศที่เหมาะสมพอเราเปิดเข้าไปก็จะรู้ว่าเฮ้ยวันนี้มีคนลดน้ำหนักได้มีคนลดน้ำหนักได้มีคนลดน้ำหนักได้ นะใครที่อยู่ในกลุ่มจะรู้เลยว่าพอเราเห็นคนที่มีคนลดน้ำหนักได้ทุกวันน่ะมันจะเริ่มเกิดความเชื่อโอเคไหมว่าเฮ้ยเราอยู่ในกลุ่มสังคมที่มันมีความเป็นไปได้นะมันลดได้นะมีคนเป็นเหมือนเราแล้วลดได้นะครับเนาะพอได้น้ำหนักที่พอใจแล้วเอาสูตรผมไปใช้เป็นยังไงยังไม่โยโย่เลย เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากนะครับคราวนี้อย่างแรกนะสิ่งที่หมอหนึ่งอยากให้คุณเข้าใจคือคำว่าโยโย่เอฟเฟกโยโย่เอฟเฟคคืออะไรอะโยโย่เนี่ยมันก็เหมือนเวลาที่เราลงดิ่งเล่นลูกข่างโยโย่เด้งลงไปข้างล่างแล้วมันก็เด้งขึ้นมาข้างบนถูกไหมมันก็คือการที่คุณลดน้ำหนักไปได้ระยะหนึ่งแล้วน้ำหนักคุณมันเด้ง แต่น้ำหนักที่มันเด้งมันมีสาเหตุนะครับถ้าคุณลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีจะไม่เกิดน้ำหนักเด้งเด็ดขาดบางคนเนี่ยเด้งแบบลดไปได้2โลน้ำหนักเด้งละอันนี้ก็โยโย่เหมือนกันแต่จะไม่ใช่โยโย่ที่ผิดปกติมากเท่าไหร่เพราะอะไรแสดงว่าคุณอาจจะยังปรับอาหารได้ไม่ถูกต้องเท่าไหร่มันเลยอยู่ดีๆแป๊บเดียวเด้งกลับไปหรือมันอาจจะเด้งกลับไปเพราะร่างกายคุณบวมน้ำก็ได้หมอหนึ่งเคยพูดไปแล้วว่าน้ำหนักไม่ใช่สิ่งสำคัญที่เราจะโฟกัสเราจะโฟกัสสิ่งสำคัญมากกว่าคือไขมัน โอเคไหมหลายๆคลิปหมอหนึ่งเลยใช้คำว่าลดไขมันไม่ได้ใช้คำว่าลดน้ำหนักเพราะเวลาที่คุณขึ้นไปยืนบนตาชั่งเนี่ยนะครับน้ำหนักที่อยู่บนตาชั่งเนี่ยมันเป็นส่วนรวมของอะไรบ้างน้ำไขมันกล้ามเนื้อกระดูกอุจจาระคงค้างถูกไหมพวกเนี้ยคือน้ำหนักที่ขึ้นไปยืนอยู่บนตาชั่งจะรวมพวกนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นการที่น้ำหนักคุณลด2กิโลถ้าคุณลดถูกวิธีคุณจะต้องผอมลงวัดสัดส่วนเราต้องลดลงอ๋อแสดงว่าไขมันคุณหายไปแต่ถ้าสมมุติว่าคุณป่วยนะสมมติคุณป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วอยู่ดีๆคุณซูบลงน้ำหนักคุณลงไป4กิโล จริงๆไขมันอาจจะไม่ได้หายไปก็ได้นะ แต่ที่หายไปจะเป็นกล้ามเนื้อก็ได้นะ เพราะอะไร เพราะช่วงป่วยร่างกายเกิดความเครียดสูง มันเผาผลาญกล้ามเนื้อคุณหายไป หรือบางคนลดน้ำหนักผิดวิธีนะครับนะ ไปใช้อาหารเสริมลดน้ำหนักหรือยาลดน้ำหนัก แล้วเขาแอบใส่ยาขับปัสสาวะมาให้ คุณขึ้นไปยืนบนตาชั่งน้ำหนักคุณหายไป2กิโล แต่คุณปัสสาวะทั้งวันเลย สิ่งที่หายไปคืออะไร ไม่ใช่ไขมันนะ มันคือน้ำ เพราะฉะนั้นตอนที่น้ำหนักคุณลดไป2กิโลแล้วอยู่ดีๆมันก็เด้งกลับมา2กิโล แบบนี้อาจจะยังไม่ใช่โยโย่เอฟเฟกก็ได้ โยโย่เล็กๆแบบนี้ให้คิดไว้ก่อนอาจจะยังไม่ใช่โยโย่เอฟเฟคจริงก็ได้ แต่มันเกิดจากการที่เฮ้ยร่างกายของคนเราเนี่ยอยู่ดีๆทำไมน้ำหนักเด้งมา2กิโลอะไรที่มันเพิ่มขึ้นคุณต้องมีสติก่อนใครอยู่ในกลุ่ม VIP นะในบทที่เป็นบท Winning Day หรือบทที่เอาไว้ทบทวนร่างกายตัวเองผมจะทวนตลอดเลยใครอยู่ในกลุ่มถ้าจำได้นะว่าอะไรเวลาน้ำหนักลงให้คิดก่อนว่าเป็นไขมันใช่ไหมเวลาน้ำหนักเด้งขึ้นมาอย่าเพิ่งตกใจว่าเป็นโยโย่เอฟเฟคให้คิดก่อนว่าน้ำหนักของอะไรที่มันเพิ่มขึ้น ถ้าอยู่ดีๆน้ำหนักภายใน1วันขึ้น2กิโลเลยให้จำไว้เลยว่าไขมันนะไม่ใช่หรอกอยู่ดีๆไขมันขึ้น2กิโลใน1วันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่มันจะโยโย่มันต้องโยโย่จากการที่ร่างกายไขมันเพิ่มขึ้นถูกไหมนะครับเนาะถ้าร่างกายน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วเป็นกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นอันนี้ไม่ใช่โยโย่เอฟเฟคนะแสดงว่าร่างกายคุณแข็งแรงขึ้นนะ โอเคเปล่านะถ้าจะโยโย่ต้องโยโย่จากไขมันเพราะฉะนั้นจะมีผู้หญิงบางคนที่อยู่ดีๆเนี่ยเข้าใกล้ช่วงประจำเดือนจะมาแล้วลดน้ำหนักไปได้2กิโลแล้วตกใจว่าทำไมอยู่ดีๆน้ำหนักตัวเองเพิ่มขึ้นต้องรู้เลยว่าช่วงที่หลังไข่ตกไปจนถึงประจำเดือนกำลังจะมาเนี่ยร่างกายจะสะสมอาหารสะสมแป้งสะสมน้ำไว้ทำให้คุณเกิดอาการบวมน้ำได้คุณจะรู้สึกคัดตึงเต้านมเพราะอะไรเพราะน้ำไปขังอยู่ตามเต้านมบวมช่องท้องเพราะน้ำไปขังอยู่ตามช่องท้องพอประจำเดือนมาน้ำหนักคุณจะลดไปกลับไปปกติหรือบางคนที่ทานอาหารที่มีโซเดียมสูงผงชูรสเยอะนะครับพวกนี้อยู่ดีๆเนี่ยวันรุ่งขึ้นหลังจากคุณปาร์ตี้นะน้ำหนักคุณขึ้น 2-3 กิโลได้เลยนะ หรือวันไหนที่คุณกำลังลดน้ำหนักลดแป้งอยู่แล้วคุณไปกินแป้งเยอะๆนะแป้งเนี่ยเวลากินเข้าไปเยอะๆมันจะอมน้ำนะครับไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะมันต้องมีบางช่วงที่เรากินแป้งเยอะบางช่วงกินแป้งน้อยนะในช่วงลดน้ำหนักใครรู้เทคนิคหมอหนึ่งจะรู้ดีว่าเราตัดแป้งไม่ได้แล้วเราก็ไม่กินแป้งเลยไม่ได้เราจะกินแป้งน้อยตลอดก็ไม่ได้มันจะมีช่วงที่เราต้องกลับไปกินแป้งบ้างไอ้ช่วงที่เรากลับไปกินแป้งบ้างมันอาจจะทำให้น้ำหนักเราขึ้นได้จากการที่แป้งมันอุ้มน้ำไว้ในร่างกาย เห็นภาพเปล่าใครที่เล่นฟิตเนสก็จะรู้ว่าอ๋อในช่วงที่เขาอยากให้กล้ามสวยๆเขาต้องกินแป้งบ้างเพื่ออะไรเพื่อให้แป้งไปอยู่ในกล้ามเนื้อแล้วมันอมน้ำไว้กล้ามมันจะฟูนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยบางทีน้ำหนักที่ขึ้นเร็วๆในช่วง1วันอาจจะมาจากอาการบวมน้ำจากโซเดียมสูงประจำเดือนใกล้มาหรือว่าอาจจะเป็นภาวะที่เราอาจจะมีช่วงที่กินแป้งเยอะก็ได้สังเกตดีๆพวกนี้จะไม่ใช่โยโย่เอฟเฟคเพราะอะไรเพราะมันเป็นการบวมน้ำถูกไหมแต่โยโย่เอฟเฟคจริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากการที่คุณลดน้ำหนักไประยะหนึ่งแบบผิดวิธีแล้วไม่ได้เพิ่มระบบเผาผลาญไปด้วย คราวนี้หลายคนก็จะบอกว่าคุณหมอคะเอาจริงๆแล้วระบบเผาผลาญนี่มันคืออะไรหรอไม่เคยเข้าใจมาก่อนเลยนะครับถ้าไม่เคยเข้าใจก็ต้องย้อนกลับมาพีระมิดเดิมนะฟังหลายคนฟังแล้วฟังอีกอย่าเบื่อนะเชื่อผมนะว่าการที่คุณฟังซ้ำๆนี่แหละคือเคล็ดลับสู่ความสำเร็จเลยนะครับพีระมิดความผอมผมบอกไว้แล้วว่าการที่คุณจะลดน้ำหนักได้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ช่วงด้วยกันคือช่วงลดน้ำหนักกับช่วงเมนเทนน้ำหนักนะทำยังไงให้ไม่กลับไปโยโย่อีกเนาะช่วงที่คุณลดน้ำหนักคุณต้องทำให้ถูกวิธีเพราะถ้าคุณทำผิดวิธีระบบเผาผลาญคุณมันจะหายไปนะครับ step ที่1ทำอะไรจำได้ไหม step ที่1เป็นเรื่องของสารอาหารถูกไหมนะครับพูดง่ายๆก็คือ คุณต้องกินอะไรคุณถึงจะผอม ซึ่งสารอาหารหลักๆนะใครอยู่ในกลุ่ม VIP จะรู้แล้วว่าหมอหนึ่งจะแบ่งมาเอาง่ายๆเลยอันที่1คือพวก น้ำตาลจากเครื่องดื่มแล้วก็ขนมถ้าเป็นไปได้อยากลดน้ำหนักไม่รู้จะทำอะไรเลยวันแรกๆทำอะไรก่อน ตัดน้ำตาลจากเครื่องดื่มกับพวกขนมทิ้งไปก่อนเพราะระบบร่างกายของเรามันมี2ระบบคือใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นหลักหรือไม่ก็ใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักถูกไหมพูดจนจำได้แล้วนะบางคนพูดแทนหมอหนึ่งได้แล้วนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินน้ำตาลเข้าไปเยอะๆแล้วมันใช้ไม่หมดมันจะถูกเอาไปสะสมสะสมในรูปอะไรสะสมในรูปไขมันเพราะนั้นการที่เราอ้วนเนี่ยมากกว่าการที่เรากินของมันของทอดแล้วอ้วนคือการกินน้ำตาลเยอะแล้วอ้วน เชื่อไหมนะมีคนเคยทำวิจัยนะบอกว่าไปตามร้านที่เขาขายชานมไข่มุกเสร็จแล้วเราสั่งหวานน้อยทุกร้านเลยนะหวานน้อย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  แล้วเอามาตรวจน้ำตาลน้ำตาลยังเกิน 2-3 ช้อนเลยอ่ะแสดงว่าหวานน้อยจริงหรือเปล่าไม่ใช่แต่มันหวานน้อยเมื่อเทียบกับหวานที่เราเคยกินแต่มันก็ยังหวานเยอะอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็สั่งแบบไม่ใส่น้ำตาลไปเลยไม่ใส่ไซรัปเลยไม่ใส่น้ำผึ้งเลย เนาะนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะมีสารอาหารอีก3ประเภทที่สำคัญมากๆซึ่งหมอหนึ่งพูดบ่อยมากเลยในช่องคือโปรตีนนะครับ แป้งแล้วก็ไขมัน ตรงนี้แหละคือคีย์ที่หลายๆคนพลาดแล้วสุดท้ายโยโย่นะครับเพราะอะไรเพราะว่าหลายคนเนี่ยมักจะเคยได้ยินว่าถ้าจะลดน้ำหนักต้องทำ step ที่2ด้วยคือการ จัดเวลา การกินหรือที่เรียกว่าการทำ IF นักเรียนที่มาสมัครเรียนในกลุ่ม VIP กับผมเนี่ยนะเจอปัญหาเนี่ยเยอะมากเพราะเวลาที่ลดน้ำหนักไม่ได้เข้าใจพีระมิดความผอมจนครบแต่หยิบอันนั้นมาฟังอันนี้จากหมอคนนี้มาฟังอันนี้จากกูรูคนนี้มาเสร็จปั๊บไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงแล้วก็เอามาทำนะมีนักเรียนอยู่คนหนึ่งนะครับเขารู้สึกว่าเฮ้ยการทำ IF เนี่ยแรกๆเนี่ยมันได้ผล แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากผอมเร็วกว่านี้ตอนแรกทำ 16/8 ก็คือกิน8ชั่วโมงอด16ชั่วโมงนะแล้วน้ำหนักลดพอน้ำหนักลดเสร็จอยากผอมเร็วกว่าเดิมก็เลยเปลี่ยนจากการทำ IF 16/8 เป็น 18/6 คือกิน6ชั่วโมงหยุด18ชั่วโมงเฮ้ยน้ำหนักมันลงดีจังเลยเริ่มเสพติดด้วยการเริ่มตัดมื้ออาหารตัวเองออกแล้วกินวันละ4ชั่วโมงหยุด20ชั่วโมงจนสุดท้ายกินวันละ1ชั่วโมงคือกินวันละ1มื้อ แล้วอด 23 ชั่วโมง คราวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ปัญหาหลักๆของคนที่ทำ IF นะ แล้วเสพติดการทำ IF มากเกินไป โดยที่ไม่ได้สนใจว่าตัวเองกินอะไรเข้าไปบ้างเนี่ยคือ พอเรากิน 1 มื้อเนี่ยสารอาหารเนี่ยมันมักจะไม่พอ โดยเฉพาะสารอาหารที่เรียกว่าโปรตีน คุณหมอคะ ถามตรงๆนะคะ โปรตีนคืออะไรคะ ไม่ต้องอายที่จะไม่รู้นะ บางคนไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โปรตีนเนี่ยจะได้แก่อาหารพวกอะไรบ้างที่เราเคยเรียนตอนเด็กๆ เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว ธัญพืชต่างๆ เต้าหู้ พวกนี้ถูกไหม อันนี้คือโปรตีนธรรมชาตินะครับ ก็จะไม่รวมพวกเวย์โปรตีนนะ จริงๆเวย์โปรตีนก็อยู่ในกลุ่มโปรตีนแหละ แต่อยากให้เน้นอาหารธรรมชาติเพื่อลดน้ำหนักมากกว่านะครับ โปรตีนตรงนี้จะทำหน้าที่ในการเอาไปสร้างกล้ามเนื้อ เอาไปซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย และสิ่งสำคัญคือคำเมื่อกี้ที่หมอหนึ่งพูดคือโปรตีนเอาไปสร้างกล้ามเนื้อ จำไว้เลยนะ หมอหนึ่งพูดว่าโปรตีน นะเท่ากับสร้างกล้ามเนื้อ ทำไมกล้ามเนื้อถึงสำคัญ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยนะคนที่มีมวลกล้ามเนื้อมาก หรือมวลกล้ามเนื้อเหมาะสมกับน้ำหนักตัวเนี่ย จะ ระบบเผาผลาญดี จะระบบเผาผลาญดี เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าทุกวันนี้ที่เราอ้วนอ่ะ เราอ้วนเร็วเพราะระบบเผาผลาญเราไม่ดี ระบบเผาผลาญเราไม่ดีเพราะอะไร เพราะกล้ามเนื้อเราไม่ดี กล้ามเนื้อเราไม่ดีเพราะอะไร ข้อที่1โปรตีนเรากินไม่พอ และคนไทยส่วนใหญ่ก็มักจะกินแป้งเยอะ แป้งได้แก่ข้าวเส้นขนมปังผักหัวต่างๆผลไม้ นะ จริงๆไม่ได้หมายความว่ากินไม่ได้นะ อย่างที่หมอหนึ่งบอกนะ แต่แป้งที่กินแล้วมากเกินไปมันย่อยเป็นน้ำตาล น้ำตาลที่ใช้ไม่หมดสะสมเป็นไขมัน เห็นภาพป่ะนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วทวนใหม่นะ ระบบเผาผลาญไม่ดี เพราะกล้ามเนื้อเราน้อย กล้ามเนื้อเราน้อยเพราะโปรตีนเราไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากโยโย่เอฟเฟกต์ อย่างแรกเลยคือระบบเผาผลาญเราต้องดี ระบบเผาผลาญเราต้องดี เราต้องกินโปรตีนให้พอ เปลี่ยนนิสัยก่อน เปลี่ยนนิสัยจากการที่แต่ก่อนเรากินข้าวเยอะกินกับน้อย เป็นกินกับเยอะข้าวน้อยได้ไหม คนที่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตนะ อย่าไปฟังความเชื่อผิดๆมาว่ากินโปรตีนเยอะแล้วจะเป็นโรคไต โปรตีนเนี่ยอาหารพวกเนื้อสัตว์นมไข่เนี่ยหมอหนึ่งบอกเลยนะ ถ้าไม่ใช่พวกเวย์โปรตีนนะ คุณไปกินชาบูไปกินปิ้งย่างแล้วเวลาคุณอิ่มแล้วคุณพยายามจะยัดมันเข้าไปอีกมันทำได้ไหม มันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นอาหารที่มาจากธรรมชาติร่างกายจะจำกัดไม่ให้มากเกินไปด้วยความอิ่มจำไว้เลย โอเคเปล่านะแต่จะไม่ใช่พวกเวย์โปรตีนโปรตีนผงนะพวกนั้นมันเป็นอาหารสังเคราะห์คุณกินอาจจะไม่อิ่มได้นะแต่ถ้าเป็นอาหารทั่วไปตามธรรมชาติเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายย่อยไม่ไหวแล้วดูดซึมไม่ไหวแล้วมันจะบอกคุณว่าฉันอิ่มแล้วนะกินต่อไม่ได้แล้ว พยายามกินโปรตีนพวกนี้ให้อิ่มก่อนและการกินโปรตีนพวกนี้จนอิ่มไม่ได้ทำให้คุณเป็นโรคไต โรคไตอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นได้ไตอักเสบติดเชื้อหรือว่าความดันสูงไม่เกี่ยวกันถ้าคุณเป็นโรคไตแล้วเราต้องจำกัดโปรตีนแต่การกินโปรตีนเยอะไม่ได้ทำให้คุณเป็นโรคไต นะครับเนาะเพราะร่างกายมีความสามารถในการจำกัดปริมาณอยู่แล้วนะอันนี้คืออันที่1คือโปรตีนซึ่งส่วนใหญ่คนกินโปรตีนไม่ถึงเลยโยโย่นะครับแป้งไขมันพวกนี้เนี่ยหลายคนเคยได้ยินวิธีการลดน้ำหนักมาหลายแบบบางคนบอกว่าต้องลดการกินมันนะฉันกินมันทอดๆเยอะเดี๋ยวฉันอ้วนบางคนบอกว่าเคยได้ยินหมอหนึ่งบอกให้ลดแป้งคราวนี้พอเรากินเหลือมื้อเดียวบางคนที่กินน้อยมากๆพอรู้สึกว่าการกินเยอะแล้วจะอ้วนพอกินน้อยมากๆแป้งก็ไม่กินไขมันก็ไม่กินโปรตีนยิ่งกินไม่ถึงแล้วก็เข้าใจว่าการกินแบบนี้เรียกว่าการทำ IF จริงๆไม่ใช่จริงๆเราเรียกว่าการอดอาหารและนี่แหละคือที่มาของการที่ระบบเผาผลาญคุณลดลงเรื่อยๆณจุดที่คุณอดอาหารวันแรกๆนะน้ำหนักคุณอาจจะลดลงนะร่างกายใช้ไขมันนะแต่มันจะเผาผลาญกล้ามเนื้อคุณไปด้วยเพราะฉะนั้นสังเกตว่าคนที่อดอาหารน้ำหนักลดก็จริงแต่จะลดแบบเหี่ยวๆเพราะนอกจากไขมันลดไปแล้วกล้ามเนื้อคุณลดไปด้วยแต่ถ้าเป็นการลดน้ำหนักแบบสูตรหมอหนึ่งที่หมอหนึ่งอธิบายมานานมากๆหลายปีมากๆคือเราตั้งใจลดไขมัน แล้วเราตั้งใจที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อไปด้วยเพื่อให้สิ่งที่เรียกว่าระบบเผาผลาญของคุณดีนะครับเนาะคราวนี้ก็จะมีบางคนบอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วค่ะคุณหมอสาเหตุแรกที่ทำให้คนเราโยโย่คือกินโปรตีนไม่พอแล้วบางคนกินโปรตีนพอค่ะแต่ทำไมยังรู้สึกว่าระบบเผาผลาญไม่ดียังอ้วนอยู่เลยคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะโปรตีนที่คุณกินเนี่ยมันไม่ได้ถูกเอาไปใช้ มันจะถูกเอาไปใช้ก็ต่อเมื่อคุณจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า ออกกำลังกาย และไม่ใช่การออกกำลังกายธรรมดานะเป็นการออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อด้วย โดยเฉพาะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ทำไมหมอหนึ่งถึงพูดแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเวลาใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP จะจำได้ประโยคที่หมอหนึ่งพูดเนาะคืออะไรการที่เราจะสร้างระบบเผาผลาญเราต้องมีปูนแล้วก็มีคนงานถูกไหมคนงานถือปูนเอาไปสร้างเตาเผาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินแต่โปรตีนเข้าไปนะบางคนบอกเฮ้ยฉันกินเขาบอกกินเวย์แล้วผอมกินโปรตีนผงอันนี้แล้วผอมฉันเลยซื้อมันมากินนะครับพอซื้อมากินเสร็จปั๊บไม่เคยออกกำลังกายเลยเปรียบเสมือนคุณซื้อปูนมาแล้วก็วางมันไว้เฉยๆ แต่ไม่เคยจ้างคนงานขนปูนไปสร้างเตาเลยปูนที่ตั้งทิ้งไว้ แล้วไม่มีใครใช้สุดท้ายมันก็ไปสะสมเป็นไขมัน ส่วนเกินก็ถูกขับออกทางไตไตทำงานหนักอีก เห็นภาพเนาะ แต่บางคนเหมือนกันนะบางคนออกกำลังกายคุณหมอบอกให้สร้างระบบเผาผลาญดิฉันออกกำลังกายวันละ1ชั่วโมง2ชั่วโมงอยู่ในยิมเลยค่ะทำไมระบบเผาผลาญไม่ดีครับคุณหมอเหี่ยวมากเลยพุงเนี่ยไขมันเต็มเลย เพราะคุณจ้างคนมาขนปูนแต่คุณมีปูนไม่พอ พูดง่ายคือออกกำลังกายหนักเลยแต่โปรตีนมันไม่พอที่จะเอาไปสร้าง เห็นภาพเปล่าก็เลยโยโย่เพราะอะไรระบบเผาผลาญคุณไม่ดีเพราะนั้นผมเลยย้ำตลอดว่า3 step แรกสำคัญมากๆเลยนะครับเมื่อกี้ step ที่1นะภาพมันหลุดไปไม่เป็นไรเนาะเราบอกเรานะว่ามันเป็นเรื่องของสารอาหารเนาะ step ที่2เป็นเรื่องของการทำ IF เนาะ step ที่3จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเพื่อสร้างระบบเผาผลาญนะถ้าทำ3 step นี้ได้ถูกต้องนะครับสารอาหารเนี่ยอย่างที่บอกโดยเฉพาะอะไรโปรตีนนะโดยเฉพาะโปรตีนกินให้ถึงพอบวกกับการออกกำลังกายปั๊บนะระบบเผาผลาญคุณจะดี IF นะถ้าเป็นไปได้ถ้าใครที่เรียนในกลุ่มจะรู้ว่าหมอหนึ่งเนี่ยอยากให้ทำแค่ประมาณ 15/9 ถึง 16/8 ไม่เกินนี้เพราะอะไรยิ่งคุณ fast นานๆ IF ยาวๆโอกาสที่มื้ออาหารคุณจะลดลงเรื่อยๆจนกินโปรตีนไม่ถึงมันมีค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนที่เขาลดน้ำหนักแล้วเขาไม่ผอมแล้วผอมแล้วก็โยโย่เพราะระบบเผาผลาญเขาไม่ดีนะครับคราวนี้มีวิธีแก้ไหมถ้าสมมุติว่าเราเคยโยโย่แล้วนะครับถ้าคุณเคยโยโย่แล้วสิ่งที่คุณต้องทำนะ 1. หยุดอดอาหารส่วนใหญ่มักจะเกิดจากข้อนี้นะหยุดอดอาหารนะเพราะถ้าคุณยิ่งอดอาหารมันก็จะยิ่งโยโย่ต่อไปเรื่อยๆกล้ามเนื้อคุณจะหายไปเรื่อยๆสิ่งที่คุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือถ้าคุณโยโย่จากการที่คุณอดอาหารมาคุณต้องกลับมากิน3มื้อปกติก่อนกินอาหารทั่วไปปกติก่อนอาจจะงดหวานก็ได้แต่คุณต้องกลับมากินแป้งกินอะไรให้มันมากขึ้นน้ำหนักอาจจะมีขึ้นในช่วงแรกอาจจะต้องยอมโยโย่ในช่วงแรกแล้วพอคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มกลับมากินเป็นปกติแล้วให้กลับมาลดน้ำหนักแบบที่หมอหนึ่งสอนคือกินโปรตีนให้พอลดแป้งไม่ต้องตัดนะแค่ลดแป้งนะครับแล้วก็ทำ IF แบบที่ไม่ต้องหนักเกินไปเริ่มออกกำลังกายเพื่อสร้างระบบเผาผลาญวันละ 10-15 นาทีไปย้อนดูคลิปเก่าๆเสริมได้นะว่าเขากินกันยังไงหมอหนึ่งอธิบายไว้หลายคลิปมากๆหรือใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP อย่าลืมเข้าไปทบทวนนะครับเนาะพอทำได้แบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะกลับมาลดต่อได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลดครั้งที่2ที่3โดยที่ไม่ใช่การอดอาหารนะเดี๋ยวระบบเผาผลาญร่างกายคุณก็จะดีเองเนาะนะโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของการโยโย่วิธีป้องกันก็อย่างที่บอกนะครับ1กินโปรตีนให้พอ2ออกกำลังกายใช้กล้ามเนื้อให้เพียงพอนะครับแล้วก็จะมีบางอย่างนะครับอีกอันนึงที่ทำให้กล้ามเนื้อคุณหายได้เหมือนกันโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับก็คือเรื่องของความเครียดจำไว้เลยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายมีความเครียดมันจะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาชื่อฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับไม่ต้องจำชื่อฮอร์โมนได้ก็ได้แต่ให้รู้ว่าอ๋อเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเครียดนะฮอร์โมนตัวนี้จะออกมาซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เป็นฮอร์โมนแห่งการทำลายล้างมันจะทำลายล้างอะไรมันจะทำลายล้างสิ่งที่เรียกว่ากล้ามเนื้อ สิ่งที่เรียกว่าโปรตีนมันจะสลายโปรตีนเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เครียดกล้ามเนื้อก็จะหายเคยป่วยไหมการป่วยนะครับเช่นบางคนเป็นไข้หวัดใหญ่นอนโรงพยาบาลการป่วยเนี่ยก็เป็นการสร้างความเครียดในร่างกายแบบหนึ่งอ๋อกล้ามเนื้อก็จะหายบางคนเนี่ยนะออกกำลังกายหนักเกินไปเช่นวิ่งระยะยาววิ่งมาราธอนร่างกายเกิดความเครียดสูงกล้ามเนื้อก็จะหายได้เหมือนกันนะเพราะนั้นสังเกตว่าคนที่หุ่นดีเขาจะไม่ได้วิ่งระยะไกลอย่างเดียวแต่เขาจะมีการสร้างกล้ามเนื้อด้วยการ weight training ด้วยหรือบางคนความเครียดเกิดจากการที่นอนหลับไม่เพียงพอนอนหลับไม่เป็นเวลานะครับเช่นอาจจะไปนอนตอนตี 4แล้วตื่นเที่ยงอย่างเงี้ยนะมันทำให้นาฬิกาชีวิตมันเพี้ยนตื่นมาบางทีก็จะมีอารมณ์แบบหิวแปลกๆหงุดหงิดง่ายนะพวกเนี้ยเป็นตัวทำลายกล้ามเนื้อหมดเลยเพราะนั้นสำคัญมากไม่อยากโยโย่ต้องรักษามวลกล้ามเนื้อให้ดีอย่าอดอาหารอย่าเครียดเยอะนอนหลับพักผ่อนให้ดีกินให้ดีอย่า IF โหดจนเกินไป โอเคเนาะเคลียร์นะครับเนาะเพราะฉะนั้นพอทำ3 step นี้ได้ดีนะเดี๋ยวคุณก็จะกลับมาลดน้ำหนักได้แล้วอย่าลืมนะหมอหนึ่งบอกแล้วว่า step ที่4เวลาลดน้ำหนักแล้วต้องเจอปัญหาอะไร น้ำหนักนิ่ง น้ำหนักนิ่งเนี่ยอย่าไปพยายามฝืนฝืนฝืนต่อนะ ถ้าลดมาได้ระยะหนึ่งแล้วแล้วน้ำหนักนิ่งต้องพักบ้าง ให้ร่างกายไม่เกิดอะไร ไม่เกิดความเครียดนะครับ และสุดท้ายก็ทำยังไงให้ลดได้ยั่งยืนไม่โยโย่ก็อย่างที่หมอหนึ่งบอกไปวันนี้ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างเบื้องต้นที่ทำให้คุณโยโย่นะครับเนาะนะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะเข้าใจเรื่องโยโย่มากขึ้นว่าทำยังไงโยโย่คืออะไรนะครับ วิธีแก้โยโย่เป็นยังไงและวิธีป้องกันโยโย่คืออะไรนะครับ ส่วนใครที่ถามมาต้นคลิปว่าคุณหมอคะฟังคุณหมอมาหลายคลิปแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้โอกาสในการลงมือทำเลยหรือบางคนลดเองแล้วติดปัญหาอะไรบางอย่างอยู่นะ หมอหนึ่งมีกลุ่มเรียนนะครับ เป็นกลุ่มเรียนลดน้ำหนัก VIP นะ ในนั้นจะรวมเทคนิคทุกอย่าง ซึ่งหลายคนถามว่าคุณหมอคะ ฟังคลิปของคุณหมอมาเนี่ยนะ มันเข้าใจง่ายมากๆเลย แล้วก็อธิบายเยอะมากๆ ถ้าเข้าไปอยู่ในกลุ่มเรียนเนี่ย มันจะมีอะไรที่แตกต่างกับใน YouTube นะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นกลุ่มเรียนพรีเมียมนั่นแหละนะ ในนั้นเนี่ยจะมีบทเรียนที่หมอหนึ่งทำไว้ละเอียดมากๆนะครับ เรียงลำดับตั้งแต่0นะไปจนถึง100เลยว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 เจอปัญหานี้แก้ยังไง พูดง่ายๆคือเป็นคัมภีร์ลดน้ำหนักที่ไม่มีสอนที่ไหนแน่นอนนะครับ เพราะว่าตั้งแต่หมอหนึ่งดูแลนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มมาเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าคนในระยะเวลา 5 ปีเนี่ยนะครับ เจอปัญหามาครบทุกรูปแบบแล้วไม่ว่าจะเป็นภาวะโยโย่โรคประจำตัวเอยกินแล้วหิวตะบะแตกเอยนะครับ จะมีวิธีแก้อยู่ครบทุกอย่างแบบเรียงตาม step เลยนะครับว่าอ่ะถ้าสมมติเราเป็นคนที่เริ่มต้นลดน้ำหนักเราต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 บางคนที่ลดมาแล้วแล้วน้ำหนักเริ่มนิ่ง ต้องแก้ตรงไหนบ้าง 1 2 3 4 5 นะครับถ้าลดน้ำหนักแล้วไม่อยากให้กลับไปเริ่มต้นที่ 1 ใหม่ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจร่างกายอย่างละเอียดว่าน้ำหนักของคุณแบบนี้นะแล้วคุณต้องกินสารอาหารแบบนี้ประมาณเท่าไหร่ บางคนน่าเสียดายนิดหนึ่งอย่างคลิปที่แล้วที่หมอหนึ่งพูดไปนะ ดีใจมากที่วันนั้นเขามาเจอหมอหนึ่งก่อน คือลดน้ำหนักเองมาได้ 20 กิโลแล้ว แต่มันตัน ตันแล้วกำลังจะกลับไปใช้วิธีผิดๆ โชคดีมารู้ว่าตัวเองกินโปรตีนไม่เพียงพอ พอเข้าไปเรียนวิธีการนับโปรตีนตามน้ำหนักตัวปั๊บตอนนี้ลดต่อได้ เห็นภาพเนาะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจร่างกายมันจะลดได้ตลอดชีวิตเลย ต่อให้บางทีเราจะกลับไปสนุกสนานไปเที่ยวกินแล้วน้ำหนักขึ้น 1-2 โลเราจะรู้วิธีการเอาลงในระยะเวลาสั้นๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะในกลุ่มเนี่ยก็จะสอนพีระมิดความผอมอย่างละเอียดเจาะลึกทีละอันเลยนะครับเราจะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับซึ่งใน Facebook กลุ่มปิดเนี่ยสามารถเรียนได้จากทั้งมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์เรียนได้หมดเลยนะครับแล้วก็ไม่จำกัดเวลาเรียนด้วยนะใครที่สมัครเรียนตอนนี้ก็จะได้สิทธิ์ในการอัปเกรดเป็นคอร์สตลอดชีพนะครับลดได้จนกว่าจะผอม แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าติดปัญหาแล้วจะลดไม่ได้ เพราะว่าหมอหนึ่งตอบคำถามอยู่ในกลุ่มด้วยโอเคไหมสงสัยตรงไหนเข้าไปถามถามเสร็จปั๊บเรียนบทถัดไปหมอหนึ่งมาตอบปั๊บเราก็จะรู้ว่าอ๋อร่างกายเรามันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับนะครั้งหนึ่งที่เราเป็นครูลูกศิษย์เป็นหมอเป็นคนไข้กันแล้วเราก็จะเป็นแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ถ้า ใครอยู่ในกลุ่มแล้วอย่าลืมเข้าไปทบทวน ส่วนใครที่ติดตามหมอหนึ่งแล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มครั้งหนึ่งในชีวิต หมอหนึ่งบอกเลยว่าคุณควรได้เรียนคัมภีร์ลดน้ำหนักที่หมอหนึ่งลงไว้ในกลุ่ม VIP นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับนะตอนนี้จะมีโปรโมชั่นในการสมัครเข้ากลุ่มนะครับหรือบางคนที่บอกว่าคุณหมอคะอยากสนับสนุนคุณหมอมากเลยเนี่ยหลายคนให้ Super Thanks หลายคนให้ดาวให้อะไรมาหมอหนึ่งจะบอกว่าถ้าคุณอยากสนับสนุนนะครับสมัครเรียนเข้ากลุ่มคุณก็จะได้ความรู้ตอบแทนกลับไปด้วยนะครับซึ่งถ้าใครที่สมัครไม่ทันโปรโมชั่นนะครับก็จะอยู่ที่ราคา 9,900 บาทนะแต่ใครที่สมัครทันโปรโมชั่นตอนนี้ก็จะอยู่ในแค่ราคาสมัครแค่ 3,900 บาทนะครับ 3,900 บาทแลกกับความรู้ที่คุณไปใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับมีคัมภีร์ครบทุกอย่างเลยวิธีแก้ลดน้ำหนักและสำคัญหลายๆคนเอาความรู้ตรงนี้ไปสอนคนในครอบครัวต่อได้ผมไม่หวงเลยนะครับแต่ขอให้ตั้งใจให้เต็มที่นะครับเนาะนะเพราะว่าชุดความรู้ตรงนี้เนี่ยไม่มีขายที่ไหนแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครสมัครตอนนี้ก็สามารถโอนค่าสมัครได้ที่เลขบัญชีนี้นะครับแล้วก็ทักทีมงานไปที่ Line @healthyhero นะครับเนาะใครที่จะเข้ากลุ่มก็เจอกันในกลุ่มนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero ครับ
ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ